เร็ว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 โอ้โหมีน้ำด้วย น้ำพุ่งเลย
yimyam TV
คลิปนี้เราจะมาเล่นจิ้มมหาประลัยนะคะ พร้อมหรือยัง ยัง ยังไม่ถึงเวลา เตรียมพร้อมนะ เตรียมพร้อม เอาละนะ หนึ่ง สอง สามมาเลยเร็ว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 เลยค่ะเร็วเร็วเร็วหนูยิ้มเร็ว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 เลยค่ะเร็วเร็วหนูยิ้มสุดยอดเลยหนูยิ้มยังไม่แตก ยิ้มเร็ว โอ้โห โห
วู้
สุดยอดเลยโห
ฮู้
โหมีน้ำด้วยโอ้ สุดยอดเลยโอ้โห โอ้โหหนูแย้มหมดแล้ว หมดแล้วทำไงต่อ
ไปไหนต่อ
เร็วเร็วเร็ว โอ้โหเร็วเร็วเร็ว สุดยอดเลย ขอดูหน้าหนูแย้ม น่ารักมากเลยหนูยิ้มไม่มีแป้งเลยแต่หนูแย้มเต็มหน้าเลยคลิปนี้สนุกไหมคะ
อ่าฮะ
โอเคเดี๋ยวล้างหน้าล้างตากันก่อนนะคะโอ้ยิ้มแย้มแล้วที่เหลือลูกโป่งอันเล็กนี่ทำยังไงอะ
ขอเหยียบนะ เหยียบ
ได้เลย น้ำพุ่งเลยเดี๋ยวฟิตมาก น้ำพุ่งเลยไหมปุ๋ยบ้างนี่ทุกคน น้ำพุ่งเลย น้ำน้ำพุ่งเลยไหมปุ๋ยบ้างนี่ทุกคน เดี๋ยวฟิตมาก น้ำพุ่งเลย น้ำน้ำพุ่งเลยไหมปุ๋ยบ้างนี่ทุกคน นี่เดี๋ยวปุ๋ยได้ โอ้โหเหยียบฟินมากเลย เหยียบฟินมาก โห เหยียบฟินมาก โห นี่ หนูแย้มเก็บทำไมล่ะคะ โอ้
โอ้
นี่ นี่
ไปหายิ้มได้
ได้ค่ะ ยิ้ม ถึงไหนแล้ว โอ้โห ตรงนี้รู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  นี่เก็บทำไมคะ เก็บทำไมคะ
อ่า
โอ้โห อุ้ยเดี๋ยวเราเก็บมารวมกัน จะเก็บมารวมกันเยอะๆ อันนี้รวมกัน หนูยิ้มจะกระโดดนะคะ โอ้โห เมื่อกี้มันนี่ น้ำพุ่งมาจากลูกโป่งด้วย นี่ โอ้โห สนุกสนานมากๆเลยนะคะอู้อ่ะ
แป๊บนึงค่ะเริ่มหล่น
ได้เลยนี่ของหนูแย้มนะคะ หนูแย้มจะมาเหยียบ
ถ้าหนูช่วยกันหน่อยสิ
ได้เลย ช่วยกัน อุ้ย แตกเลยอ่ะ จับบางแล้วก็แตกต้องเบาๆเนาะ พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว พอแล้ว พอแล้ว เตรียมตัวนะ เตรียมตัวนะ หนึ่ง สอง สาม ว้าว แตกเกือบหมดเลย สนุกสนานมากๆเลยนะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย